เบลล่าเดินหน้าสายบุญเต็มรูปแบบ เผยเหตุผลทำไมต้องพาแม่มาอินเดียด้วย เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่เดินหน้าทำบุญอย่างต่อเนื่องสำหรับเบลล่า ราณี แคมเปญ โดยล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เบลล่าได้เดินทางไปหาความสงบที่ประเทศอินเดีย สักการะเจดีย์พุทธคยา สังเวชนียสถานแห่งที่สอง สถานที่ตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเบลล่าได้โพสต์ภาพบรรยากาศต่างๆมาให้ได้รับชมกัน และโพสต์ภาพคู่กับคุณแม่ปราณี พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า นี่เป็นการมาอินเดียครั้งแรก แบบไปเช้าเย็นกลับ เราก็ไม่ลืมที่จะพกแม่มาด้วย การได้พาแม่มาสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า มาได้รับพลังงานดีๆ ได้บุญ สวดมนต์ นั่งสมาธิ ซึ่งและแม่ก็บอกว่า นี่เป็นครั้งแรกที่แม่นั่งสมาธิได้นิ่งที่สุด คนเป็นลูกอย่างเราก็ปลื้มปริ่ม